สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดนิ้งบอกใบ้หวยงวดนี้หลังออกจากโรงพยาบาลให้กำลังใจตัวเองเดือนหน้าต้องไปนอนอีกงวดนี้มาแน่นิ้ง กุลสตรีบอกมีแต่เลขนี้หลังอดีตนางเอกดังโพสต์ภาพทำแฟนๆดีใจกับใบหน้าสดใสของสาวนิ้งขณะนั่งริมทะเลไม่ใช่ที่โรงพยาบาลแล้วขณะนั่งกับสามีพร้อมแคปชั่นว่าออกจากโรงพยาบาลแล้วค่ะหลังจากพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลบ้านหลังที่2แสนอบอุ่นนานถึง2เดือนตอนนี้กลับมาพักรักษาตัวต่อที่บ้านแต่ขับรถผ่านบ้านมาทะเลได้ยังไงก็ไม่ทราบขอบคุณทุกกำลังใจของทุกคนที่ให้นิ้งตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะคะโรคแทรกซ้อนครั้งต่อไปจะเป็นโรคอะไรไม่ทราบทราบแต่ว่าสู้ๆนะนิ้งนอนทะเลพร้อมถุงยา2ถุงใหญ่งวดนี้ออก2แน่นอนมีแต่2 2 2รักๆกอดๆแน่นๆท่ามกลางคนเข้ามาร่วมอวยพรให้หายโดยเร็วพร้อมบอกว่าหน้าตาสดใสมากๆดีใจที่นิ้งออกจากโรงพยาบาลแล้วซึ่งนิ้งได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบด้วยว่าเดือนหน้าคุณหมอนัด3 11และวันที่28ค่ะพี่หน่อยสู้ๆค่ะพี่ซึ่งคุณนิ้งก็บอกว่างวดนี้มา222นะคะแล้วคุณนิ้งจะไปหาหมออีกวันที่3 11และวันที่28ค่ะ22 3 11และ28นะคะขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ